คลิปมันๆ คลิปแรกเป็นของผู้ชายคนหนึ่งที่ตื่นเต้นแบบเวอร์ๆกับวิดีโอเกม Star Wars เก่า The first viral clip of today is of a guy that gets ecstatic over an old Star Wars video game.
Star Wars. It's great in the arcade. Whoa! TIE fighters! Fireballs! Coming right at me! Watch the laser towers. Aim for the tops. Pick on the cannons. Use the force. They're coming too fast! Which way? Which way? My shields are gone! All right! I'm going in!
Oh, some game, huh?
Some game!
ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเกมจะมันขนาดนี้จนมันจะทำให้หัวเราระเบิดได้ I never knew that a game could be so exciting that it'd blow your head up. บอกตรงมันก็ตลกดีที่ผู้ชายคนนี้จะตื่นเต้นกับเกมที่มีกราฟิกที่เชยขนาดนั้น แต่ในสมัยนั้นก็มีแค่นั้นก็สุดยอดแล้ว Let's be honest though. It's pretty funny how excited this guy gets over this game, considering how outdated the graphics are. But hey, that's all they had back then. ลองคิดดูนะครับ ถ้าผู้ชายคนนี้ได้เจอกับเกมสมัยใหม่เนี่ย เขาจะมีปฏิกิริยายังไง หัวจะระเบิดหรือเปล่า Just think how this guy would react to modern video games. Would his head blow up? คลิปต่อไปเป็นของเด็กน้อยคนหนึ่งที่พยายามล้างแชมพูออกจากผมเนี่ย แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง ล้างเท่าไหร่ก็ไม่ออก The next viral clip is of a kid trying to rinse shampoo out of his hair, but for some reason, it won't come out.
Dude, where'd you get this shampoo? Why? It's not going away.
เด็กคนนี้เริ่มจะหงุดหงิดแล้ว เขาพยายามขยี้แรงขึ้นแต่มันไม่หมดสักทีอ่ะ This kid is getting frustrated. He tries scrubbing extra hard, but the shampoo still won't go away.
Come on, we have to go.
It's not going! Oh my God!
Come on.
It's not going! I Liz, it's not coming off. Come help me.
โอเค พอแล้วได้เวลาที่จะบอกเขาว่าเป็นการแกล้งเฉยๆอ่ะ โอเค that's enough. It's time to let him in on the joke, boys. Adam ว่าพอเขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ เขาก็จะหัวเราะ แต่ขณะเดียวกันก็จะเริ่มวางแผนว่าเขาจะต้องแกล้งเพื่อนคืนยังไง I bet as soon as he knows what really happened, he'll start laughing. But he'll also probably start planning how to get his friends back.
คำถามข้อต่อไปนะคะอาจารย์อดัมดิฉันอยากให้มีการเปิดเพลงเศร้าๆ
หมดเวลาแล้ว
บรรยายเป็น background ไปอยู่เบื้องหลังในขณะที่กำลังอ่านคำถามข้อนี้เพราะว่าสะเทือนใจมากค่ะอาจารย์อดัมจำเป็นต้องตอบ คุณผู้ชมถามมานะคะว่าคำว่าตัวคั่นเวลาในภาษาอังกฤษต้องพูดว่ายังไง ซึ่งในที่นี้ค่ะ มีตัวอย่างประโยคมาให้ด้วย ถ้าไม่ได้ชอบผมก็อย่ามาหลอกให้ผมชอบคุณเลย ผมไม่อยากเป็นตัวคั่นเวลาให้ใคร
โอ้โห เศร้าจังเลยครับ
เศร้าไหมคะ บีบน้ำตา ต้องตอบแล้วค่ะอาจารย์อดัมข้อนี้อะค่ะ
<laughs>